คุณครูครับ คุณครูชอบกินราดหน้าไหมครับ
ครับ ชอบครับแต่ก็ชอบกินผัดซีอิ๊วมากกว่าทำไมครับ
มันเป็นคำถามข้อนี้ครับ
เอ้าเพราะมันเป็นคำถามข้อนี้เอ้าจะถามว่าอะไรล่ะครับ
ราดหน้าเป็นรอเรือหรือลอลิงครับ
อืม อ๋อคำถามของเรานะครับถามว่าราดหน้าใช้รอเรือหรือลอลิงนะครับมีเวลาให้สิบห้าวินาทีจับเวลาครับ อ้าวคิดดูดีๆครับมีเวลาสิบห้าวินะครับเอ๊จะราดหน้าหรือลาดหน้ากันแน่รอเรือหรือว่าลอลิงอ่ะรอเรือหรือว่าลอลิง
สี่ สามหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งหมดเวลา
อ่าหมดเวลาแล้วนะครับตรงนี้จะตอบว่าอะไรครับ
ข้อหนึ่งครับ
หนึ่งครับ
ข้อหนึ่งคือราดหน้าทำไมถึงตอบราดหน้าครับ
เพราะว่าราดคำนั้นแปลว่าราดลงไปตรงหน้าครับ
ครับราดลงไปตรงหน้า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 เราเนี่ยแหละครับ
เขา ไม่ใช่ครับ เขาจะเอาน้ำน้ำของเส้นนั้นมาราดตรงเส้นนะครับ
เอาน้ำมันนะครับ อ๋อราดตรงเส้นคือราดลงไปบนเส้นอ้าวแล้วทำไมเราไม่ใช้ลอลิงล่ะครับ
ครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าลอลิงลาดคำนั้นมันจะกลายเป็นแบบว่า
ยังไงครับ
ลาดลงมาลาดเนิน
แบบลาดลงมาลาดชันอะไรแบบนี้เหรอครับมั่นใจแค่ไหนครับเนี่ย
ครับ พันเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์ครับ
พันเปอร์เซ็นต์เลยทีมกอไก่ตอบมาแล้วเรียบร้อยนะครับเด็ดหรือไม่เด็ดครับคำตอบนี้เด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ดหรือไม่เด็ด เด็ดหรือไม่เด็ด
เด็ด
เด็ดครับ
เด็ดครับโอ้เลยนะครับกอไก่ได้คะแนนไปก่อนเลยนะครับ
เอาละครับ ตอนนี้ทีมกอไก่จากโรงเรียนวัดจันทร์ประดิษฐารามก็ขึ้นนำไปก่อนแล้วนะครับ น้องๆครับคำว่าราดหน้าต้องสะกดด้วยรอเรือเท่านั้นครับ เพราะคำว่าราดคือการเทของเหลวๆ เช่น น้ำให้กระจายแผ่ไป หรือให้เรี่ยราดไปทั่วนั่นเองครับ ส่วนคำว่าลาดที่สะกดด้วยลอลิงความหมายก็คือ ปูแผ่ออกไป หรือเอียงครับน้องๆ ดังนั้นก๋วยเตี๋ยวราดหน้าจึงต้องใช้ราดที่สะกดด้วยรอเรือเท่านั้นครับ